เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มใต้ต้นทุเรียน สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามMy Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนิน อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับ เมื่อวาน ลูกใหญ่ รุ่นแรกร่วง2ลูก รุ่น2ร่วง3ลูก วันนี้ เดินเฉียดๆนะครับ เอาขยะไปทิ้ง เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม ขนาดหมายังสงสัย ว่าตะคุ่มตะคุ่มอะไร อีกแล้วครับท่าน อีกแล้วครับท่าน ลูกนี้ประมาณกิโลกว่า น่าจะกิโลครึ่งเห็นลูกเล็กๆกันหนักนะครับหนักตึ้งเลยเนี่ย กิโลกว่าแน่นอน ร่วงอีกแล้วครับท่าน หลังจากฝนตกติดต่อกันหลายชั่วโมงนะครับ ยอดอ่อนก็สะพรึง พร้อมกับความสยอง ทุเรียนร่วงหล่น นะครับ มองแวบๆเห็นรุ่นที่2ร่วง1ลูกครับ นี่ จากนี่เลย จาก3ลูกเหลือ2ลูก ภายในข้ามคืน อันนี้ของ เมื่อวานครับ ที่ลงคลิปไป ของเมื่อวาน อันนี้ของวันนี้ครับ นี่รุ่นแรกรุ่น2รุ่นนี้กิ่งเล็กครับ ก็ ร่วงไม่ว่ากันครับ แต่ทำไม อยู่ได้ตั้งนานครับ ลูกนี้มันมี กิ่งเล็กแล้วมี3ลูกนะครับ มี3ลูก แล้วก็ ลูกที่ร่วงคืออยู่ปลายสุดแล้วก็เล็กเล็กกว่าเขานะครับ ตรงนั้น นะครับ มี2ลูกนะครับแล้วร่วงไปลูกหนึ่ง ที่อยู่ข้างบนนี่ก็2 โลกว่าครับ2 ลูกนั้น2 โลกว่า ลูกนี้กิโลกว่า ถูกดีดทิ้งเลยครับ เดินใต้ต้นทุเรียนช่วงนี้ก็ไม่ปลอดภัยครับ ดูฮะ เหลือน้อยลงไปน้อยลงไป เสียดายครับ อยู่มาได้ตั้ง80 วันแล้วครับ80 กว่าวันแล้วมาร่วงนะครับ ตั้งแต่13 มกรา นะครับนับหนึ่ง หางแย้ไหม เสียดาย อันนี้ก็ สวยอยู่ แต่มันเล็กกว่าเขา ฝนตกครับฝนตกติดต่อกันหลายชั่วโมงแล้วก็ เขาแตกยอดอ่อน ไอ้ลูกที่โตเอาก็โตเอานะลูกนี้ รุ่นนี้รุ่น2นะครับ รุ่น2นะครับคือ13 กุมภา รุ่นแรกคือ13 มกราห่างกัน1 เดือนครับสำหรับ2รุ่น รุ่นนี้โตเอาโตเอาดูฮะ เสียวจะสลัด รุ่น2รุ่นนี้ สู้ต่อไป ทุเรียนบ้านเนิน ของเก่ายังอยู่นี่เลยนะครับ สัก100 วันสัก90 วันยังพอ กินได้นะครับเวลามันสุก ตอนนี้ถ้าสุกมาก็คงจะไม่มีความหวานนะแต่ก็มีความหอม ขนาดลูกเล็กขนาดนี้นะครับ หอมไกลหมื่นลี้เลยครับนี่ครับ ลูกเล็ก ร่วงหลายวันแล้ว หอมไกลหมื่นลี้ โอ้ สู้ต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ